สวัสดีครับเกษตรพอเพียงนะครับรอบรั้วข้างบ้านนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมฟาร์มกระต่ายของผมนะครับที่เลี้ยงไว้แล้วก็เก็บมูลมาทำปุ๋ยนะครับเพื่อจะใช้ในการปลูกผักนะครับสำหรับครัวเรือนนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมเลยนะครับผม ครับตรงนี้ก็จะเป็นโซนกระต่ายนะครับ ก็จะยาวไปถึงนู่นนะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นกรงเหล็กนะครับ ก็ลองผิดลองถูกดูนะครับ นี่ก็จะเป็นโครงเหล็กแล้วก็ วางด้วยท่อ ประปานะครับสองเส้นยาวสองเมตรนะครับ เพื่อกันสนิมนะครับ กรงนี้ก็จะเป็นตาข่าย ซื้อจากโกบอลนะครับ ตานิ้วครับ ก็เอามาตัด ครึ่งนะครับผ่ายาว ตัวนี้จะเป็นนิวซีแลนด์ไว้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ใจแอนนะครับกระต่ายพันธุ์ยักษ์นะครับ นี่ก็นิวซีแลนด์ไว้นะครับ ระบบให้น้ำของผมก็จะเป็นแบบให้น้ำหนูนะครับหรือว่า แบบให้ไก่ก็ได้นะครับ ใช้ได้ครับ ก็จะใส่ไว้ ตรงนี้นะครับ พอเราไม่ค่อยมีเวลานะครับก็จะปล่อยให้น้องเขากินเองนะครับ ก็จะวิ่งมาทุก กรงนะครับ ง่ายๆครับ ก็ทำที่ล็อกไว้นะครับ ข้างล่างก็จะเป็นตะข่ายทีหน่อยนะครับ เพื่อไม่ให้เท้าน้องลอดลงไปนะครับ ผมจะซื้อเป็นม้วนนะครับ ค่าใช้จ่ายต่อกรงนี่ก็ยังไม่ได้คำนวณนะครับตอนนี้เพิ่งทำเสร็จนะครับ การเก็บมูลก็ใช้ไม้กวาดนะครับ ง่ายๆครับ ก็ กดกวาดลงมาเลยครับ มันจะได้ทำความสะอาดง่ายนะครับแบบนี้ครับ แล้วก็ตกลงรางน้ำฝนนี่นะครับ รางนี้ก็ เส้นยาวสองเมตรสี่สิบนะครับ เส้นละร้อยสี่สิบห้าบาทนะครับผมประมาณนี้ครับ สังกะสีนี่ก็ สองฟุตครับ อาจจะซื้อหกฟุตมาแล้วก็ตัด สามแผ่นครับแล้วก็ปูเลยครับ เสร็จแล้วเราก็กวาดนะครับง่ายๆครับผม กวาด กวาดมูลน้องกระต่ายนะครับ กวาดใส่ถังเลยนะครับ ง่ายๆครับแล้วก็ เก็บไว้ทำปุ๋ยนะครับ มันก็สะอาดนะครับรวดเร็วนะครับ นี่ครับผมก็จะใส่ผักของผมประมาณนี้นะครับ ลูกยอนะครับออกลูกแล้วครับ อันนี้ใช้ปุ๋ยจากกระต่ายนะครับ นี่ก็ สวยงามครับ ขึ้นช่ายนะครับ ต้นพริกนะครับ พริกนี่ก็ ออกลูกแล้วนะครับเยอะเลยนะครับ สวยครับ นะครับปลูกไว้สำหรับครัวเรือนนะครับ ปุ๋ยผมก็จะเก็บไว้ แบบนี้ก่อนนะครับแล้วก็หมักครับ ใช้ อี เอ็ม นะครับเป็นตัวย่อยสลาย แล้วก็ใส่พืชผักของเรานะครับ มะเขือนะครับสวยเลยครับ แมลงก็ไม่รบกวนนะครับดูแล้วไม่ค่อยมีแมลงครับ นี่กะเพราป่านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนกระต่ายเหมือนกันนะครับ กรงนี้หมดแล้วครับพอดี น้องๆมาแบ่งไปเลี้ยงนะครับ นะครับระบบน้ำง่ายๆครับสำหรับคนไม่ค่อยมีเวลานะครับผมก็ จะทำทิ้งไว้นะครับแล้วก็ไปทำงาน เย็นๆนะครับก็กลับมาดูอีกทีหนึ่ง นะครับเทนนี่แบร์นะครับ ขนฟู อันนี้ก็ ฮอลแลนด์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไลออนนะครับ นี่ก็ลูกนะครับ นี่ก็จะเป็นมินิเลสนะครับ ขนกำมะหยี่นะครับ ทักทายหน่อยสิลูก สวัสดีครับ นี่ก็ เอ็น ดี นะครับ เป็นพ่อพันธุ์นะครับ สวยไหมครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกรงเพาะนะครับ นี่ก็จะมีกระต่ายไทยด้วยนะครับ ผมจะเลี้ยงไว้นะครับ นี่พันธุ์ไทยนะครับ พันธุ์ไทยครับ ระบบน้ำก็เหมือนกันนะครับ ก็ใส่ไว้บนถังเนี่ยนะครับ ก็กระจายตามกรงนะครับ นี่ก็ เอ็น ดี นะครับ อันนี้เป็นแม่นะครับ นี่ก็ เอ็น ดี นะครับ แคะ อายุเยอะละ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนเพาะนะครับ นี่ก็ มินิเล็กนะครับ ตัวแม่นะครับ นี่ก็เด็กๆอยู่ในนี้ ห้าชีวิตครับ เพิ่งเกิดเมื่อวานนะครับ ตัวนี้จะกรงใหญ่หน่อยนะครับ ผมจะทำให้มัน สำหรับย้ายมาที่มีหลายๆตัวครับ ตอนนี้ก็ท้องแล้วครับ เป็นไลออนนะครับ อายุเยอะละตัวนี้ นี่ก็เด็กๆนะครับ เป็นไลออนนะครับ นี่ตัวแม่นะครับ เอาออกมาสิ อยู่เป็นกลุ่มเลยนะครับ เด็กๆ มองกล้องสิลูก หล่อเชียวนะ แล้วก็จะเป็น ปิดอย่างนี้เลยนะครับ ตรงนี้จะใหญ่หน่อยนะครับ เป็นใจแอนนะครับ กระต่ายพันยักษ์นะครับ เขาท้องอยู่เหมือนกันครับ นะครับกรงก็ทำแบบนี้ครับง่ายๆครับ ทำเป็นรางแล้วก็กวาดลง เก็บมูลครับ ถ้าเป็นแบบนี้ก็จะเป็นถาดนะครับผมก็จะทำถาดไว้ อันนี้แบบให้น้ำแบบ <coughs> เป็นขวดนะครับ ยังไม่มีเวลาครับเดี๋ยวมีเวลาก็จะทำแบบ สายยางเหมือนกันนะครับ นะครับแล้วก็กวาดครับ ลงรางเสร็จแล้วก็กวาด กวาดเสร็จแล้วก็เก็บมูลไว้ อันนี้แบบกรงไม้นะครับ แต่ไม้นี่จะหายากหน่อยนะครับมันจะแพงครับช่วงนี้ครับไม้ แบบสี่ช่อง อันนี้แบบสองช่องนะครับ แล้วก็มีถาด รองมูลด้วยครับ ทั้งหมดในฟาร์มตอนนี้น่าจะประมาณห้าสิบกว่าตัวครับ โอเคครับผมขอบคุณนะครับ ที่ติดตามรับชมครับผม อย่าลืมกดติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับคลิปใหม่ๆนะครับผม ขอบคุณนะครับ